จะใช้สิทธิเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิทุกที่ ฟรีใน 72 ชั่วโมงแรกต้องรู้อะไรบ้าง 1. เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิทุกที่ Universal Coverage for Emergency Patient UCEP คืออะไร คือนโยบายของรัฐบาล ที่เพิ่งประกาศใช้เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2560 ที่ผ่านมา เกี่ยวกับการช่วยเหลือประชาชน ในการใช้สิทธิรักษาพยาบาล กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตฟรีใน 72 ชั่วโมงแรก ผู้ป่วยสามารถเข้ารับการรักษาได้ทุกโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด โดยไม่มีการเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาล เพื่อให้ไม่เป็นอุปสรรคและความเสี่ยงของการดูแลรักษา โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายภายใน 72 ชั่วโมง หรือพ้นภาวะวิกฤต 2. ใครบ้างที่สามารถใช้สิทธิเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิทุกที่นี้ได้ ต้องเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชน ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้และเป็นโรงพยาบาลเอกชนนอกคู่สัญญา กับกองทุนที่ผู้ป่วยมีสิทธิ์ โดยเริ่มที่ 3 กองทุนก่อน คือกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บัตรทอง กองทุนประกันสังคม กองทุนสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการ 3. เจ็บป่วยฉุกเฉินแค่ไหนถึงจะใช้สิทธิ UCEP ได้ ผู้ที่จะใช้สิทธินี้ได้ต้องเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต ตามหลักเกณฑ์การคัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉิน ที่กพช.ประกาศกำหนด และรายละเอียดเกณฑ์การคัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต ที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ สพช.กำหนดกรณีกลุ่มอาการฉุกเฉินวิกฤต คือหมดสติ ไม่รู้สึกตัวไม่หายใจ หายใจเร็ว หอบเหนื่อยรุนแรง หายใจติดขัดมีเสียงดัง ซึมลง เหงื่อแตก ตัวเย็น หรือมีอาการชักร่วม เจ็บหน้าอกเฉียบพลัน รุนแรง แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก พูดไม่ชัดแบบปัจจุบันทันด่วน หรือชักต่อเนื่องไม่หยุด หรือมีอาการอื่นร่วมที่มีผลต่อการหายใจ ระบบการไหลเวียนโลหิต และระบบสมองที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิต 4. เมื่อรักษาตัวครบ 72 ชั่วโมงแล้ว จะมีขั้นตอนการส่งตัวผู้ป่วยอย่างไร เมื่อผู้ป่วยเข้ารับการรักษาเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต ก็จะมีการแจ้งเข้าระบบของศูนย์ประสานคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ สคส สพช.และเมื่อทางโรงพยาบาลเอกชนประเมินอาการผู้ป่วย ก็จะแจ้งกลับไปยังสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเพื่อที่จะให้แจ้งกองทุนเจ้าของสิทธิดำเนินการประสานไปยังโรงพยาบาลต้นสังกัดของผู้ป่วย เพื่อเตรียมการรับย้ายผู้ป่วยเข้าสู่ระบบปกติให้ได้ทันภายใน 72 ชั่วโมง หลังจากที่ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน เมื่อครบ 72 ชั่วโมงแล้ว หรือพ้นภาวะวิกฤตแล้วทั้งนี้ ประชาชนที่มีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ประสานงานคุ้มครองสิทธิผู้ป่วย ผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต โทร 028721669 หรือสายด่วนสปส.เสือชช้าง 1330 ที่มา กระทรวงสาธารณสุข